สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อสองครับ หน้าขวาครับ เมื่อกี้นี้หลุดนะครับเอาใหม่นะครับ <laughs> เราออกแต้มยังไม่ห่างนะครับสองเจ็ดจิ๊บจิ๊บนะครับ เดี๋ยวก็มานะครับ สองต่อเจ็ดครับ ดูหน้าซ้ายลูกนี้ โอ้โหไม่แตกเลยครับ ติดเข่าครับนิ่งไหมครับเอาแล้วครับมาลูกนี้แต้มไหมโอ้โหติดหลังเท้าอีกครับ พี่มังเหนียวจังเลยครับลูกนี้โอ้โห อย่างเหนียวครับพี่มัง เกี่ยวหลังเท้าดีมากเลยครับเสิร์ฟก็ไม่ลงครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับพี่มัง เจ็ดต่อสองครับ มาพี่อ๊อฟบอก เดี๋ยวขอปรับอีกสักแป๊บหนึ่ง โอ้โหติดเกี่ยวครับ โอ้โห เตะหลังเท้าได้ดีครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ สกอร์เป็นแปดต่อสองครับ สกอร์อยู่ที่แปดต่อสองครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ ดูครับเอาเดี๋ยวไปไหนลูกนี้ โอ้โหออกนะครับ ได้มาอีกแต้มหนึ่งครับ สกอร์อยู่ที่สิบต่อสองครับ รอบทำไงลูกนี้ไปหน้าขวาครับโอ้โห โชคดีครับยังรับไม่ได้ครับฝั่งนู้น สองต่อสิบครับ ตัดขวายาวครับตรงนี้ มายอดครับโอ้โหไม่ข้ามครับตรงนี้ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับสามต่อสิบครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สามต่อสิบครับ ครับยังจะ ขยับขึ้นมาอีกได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ ไปไหนลูกนี้ตัดขวาครับโอ้โหทันเฉยโอ้โห เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ผมว่า โอ้โหรับได้แบบสบายๆมากเลยครับ สิบต่อสามครับ ไล่หน้าซ้ายครับ ลูกเหมือนจะออกนะครับแต่ไม่ออกนะครับพี่มัง สามต่อสิบครับ โอ้โหยังดักทางถูกนะครับตรงนี้ ไปข้างหลังครับไม่ออกนะครับตรงนี้อ๋อหลังเท้าซ้ายครับโอ้โหไม่ทันครับตรงนี้ นิดเดียวดักถูกเลยนะครับ โอ้โหหลังเท้านี่ดีมากพี่มัง สิบต่อสามครับ โอ้โห ออกนะครับ ลูกนี้ออกนะครับกรรมการบอก สกอร์อยู่ที่สามต่อสิบครับ ดูลูกนี้ขวายาวครับ มังรับสบายครับ หลังเท้าอีกโอ้โห จับลูกซ้ายขวาได้ดีมากครับ ครับพี่อ๊อฟยังจะล็อกได้อยู่นะครับ สิบต่อสามครับเกมสิบสองไม่ดิวนะครับ หยอดลูกนี้จับซ้าย อยู่โอ้โหหยอดเนียนครับลูกนี้ เอาแล้วครับ สามต่อสิบครับ ไปหน้าซ้ายครับลูกนี้ เอาแล้วครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ สี่ต่อสิบครับ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ ไปหน้าซ้ายครับเอามีอาการนิดหน่อยครับ ซันแบ็กโอ้โห ลูกซันแบ็กยาวครับ แก้ได้ดีมากครับลูกนี้ โอ้โห สิบต่อสี่ครับ แต้มยังห่างอยู่นะครับครับจับหนึ่ง มาข้างหน้าลูกนี้ ไปหน้าขวานะครับโอ้โห เหลี่ยมยังคมเหมือนเดิมครับ เหลืออย่างเดียวคือจังหวะนะครับกับลูกเสิร์ฟนะครับยังไม่ทำลายคู่ต่อสู้นะครับ ดูลูกนี้ครับ สี่ต่อสิบครับ ตัดขวาโอ้โหนิดเดียวครับลูกนี้ พี่ออฟยังไม่ยอมง่ายๆนะครับ สิบต่อสี่นะครับ ดูลูกนี้ครับ ไปไหนไปหน้าขวาครับโอ้โหเกือบโดน เสียครับ โอ้โหลูกนี้เสียแล้วนะครับแต่กรรมการมองไม่เห็นครับ ไม่เป็นไรครับเราเชื่อกรรมการนะครับ กรรมการอาจจะมองไม่ทันครับ สี่ต่อสิบครับ มาพี่อ๊อฟไปไหนลูกนี้ตัดขวาโอ้โหมุมนี้ครับ น่าเสียดายครับ คิดดีนะครับ แต่มันคมไปนิดนึงครับ <laughs> พี่อ๊อฟบอกเอาคิดก่อนครับ สิบต่อสี่ครับ ไล่ซ้ายครับตรงนี้โอ้โหพี่อ๊อฟไปยึดก่อนนะครับตรงนี้ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ ลูกเดียวเกมนะครับ ไล่หน้าซ้ายพี่อ๊อฟ นี่พี่อ๊อฟบอกเล่นเบาๆครับ เล่นหนักไม่กินนะครับเล่นเบาๆชิวๆครับ เกมสิบสองไม่เดียวนะครับ ตอนนี้สี่ต่อสิบเอ็ดครับ อ่าสี่ต่อสิบเอ็ดพี่อ๊อฟล็อกได้ไม่ได้ครับดูครับ โอ้โห ตีแรงมากครับมังเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ต้องยอมจริงครับพี่มังนี่ถือว่าเล่นดีครับสนามนี้ สิบเอ็ดสี่ครับ แต้มเดียวครับ โอ้โหหยอดขวาเนียนมากอ้าว <laughs> ลูกนี้พี่อ๊อฟก็แตกเหมือนกันครับ แต่โชคดีที่ข้ามไปฝั่งนู้นครับ เล่นดีมากนะครับพี่มังครับเสิร์ฟก็ดีครับ ตอนนี้พี่อ๊อฟคิดไม่ออกนะครับว่าจะเสิร์ฟไปทางไหนดีครับ เพราะพี่มังนี้จับทางได้หมดเลยครับ ตัดขวายาวลูกนี้ดูครับเซนิดหน่อยครับ ติดโอ้โห ไม่อยู่ครับลูกนี้ น่าเสียดายครับ เอาละครับเดี๋ยวให้พี่อ๊อฟล็อกอีกทีนึงนะครับ สี่ต่อสี่ครับแต้มเดียวครับ ออฟทำยังไงครับลูกนี้โอ้โหหยอดติดหลังเท้านะครับ เอาครับพี่ออฟทำไงครับลูกนี้ เอาครับพี่ออฟบอกเขียวเอา สงสัยไม่ได้อาบน้ำมาครับฝั่งนู้น เหนียวจังเลยครับ ตีไปทางไหนก็เกี่ยวนะครับ เอาละครับจะไล่หน้าขวาเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับมาแล้วครับหน้าขวาเหมือนเดิมครับ จับมาเคลียร์โอ้โหลูกนี้ เขี่ยก็ดีนะครับ หรือข้ามเขียวนะครับถือว่าพี่มังนี่ ครบเครื่องครับ แต่สำหรับพี่อ๊อฟนะครับสงสัยเครื่องยังไม่ครบนะครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ มาครับลูกนี้ไปหน้าขวาครับเอาละครับยังล็อกอยู่ครับพี่อ๊อฟ เอาใหม่ครับ ยังมีโอกาสสู้ได้อยู่นะครับ ถ้าจับทางได้แล้วครับมามีโอกาส ปิดหน้าขวาเลยครับ เอาแล้วครับ ใครจะทนกว่ากันครับเหลี่ยมนี้ ถ้าพี่ออฟล็อกอยู่ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่กำลังและสมาธินะครับ ก็กำลังดีก็ตื้อได้นานครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับ ดูลูกนี้ครับ หน้าขวายาวอีกแล้วครับเอาแล้วครับ ลูกนี้ เกี่ยวติดเกี่ยวครับเอาแล้วครับเกี่ยวได้ลูกนี้ไปไหนพี่อ๊อฟขวายาวครับ <laughs> ท้ายคอร์ดเลยครับลูกนี้ น่าเสียดายครับ นิดเดียวเองนะครับ ถ้าได้ลูกนี้ก็น่าจะ มีกำลังใจขึ้นมาอีกนิดนึงครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อห้าครับ สิบเอ็ดต่อห้านะครับ ยังทิ้งช่วงไกลอยู่นะครับ ฝั่งนู้นลูกเดียวนะครับฝั่งนี้ยังเหลือเยอะครับ แต่พี่ออฟบล็อกสลับขาเหยียบโอ้โหไม่ข้ามครับตรงนี้ เกมนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้าแก้มือใหม่นะครับ